วันอาทิตย์นะครับ ทีแรกนัดเพื่อนช้างว่าจะไปเขาชะโงกนะครับ ก็ เห็นเงียบๆไปก็คงจะเฟลแล้วนะครับ ก็ว่างว่างง่ายๆว่าว่างนะครับ เดี๋ยวพามาดูร้านเห็นโพสต์ขายลูกกอล์ฟจริงๆ ไม่ได้ขายลูกกอล์ฟเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรนะครับ เป็นงานเป็นการนี่ไม่ใช่นะครับ เล่นกอล์ฟนะครับ แต่ว่าจริงๆขายคอมนะครับ นี่ก็พวกนี้ก็องค์ประกอบเสริมๆเดี๋ยวพาดูร้านกันไปเลย มีหมดนะครับผม นี่ robot เนี่ย robot ตัวนี้ เขาขายกันตัว 800-900 เราขาย 290 บาท ใช้งานได้จริงนะครับ จะทำเป็นเล่นไป วิ่งกระดึดกระดึดกระดึดได้นะครับ เดี๋ยวดูของจริงเนี่ยเอามาสาธิตให้ลูกค้าดูอ่ะไปไหนละ หาไม่เจอละนะครับ มันก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มีสีแดงสีขาวสีดำชาร์จแบตได้ วิ่งดูดฝุ่นดูดเส้นผมใช้งานดีครับก็ 290 บาทนะครับ ไอตัวนี้เครื่องปั่น คงเห็นตามทีวีแล้วมั้งหน้าตาคล้ายๆกันแต่คนละยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ 3 ลิตร ตัวนี้ก็200 กว่าบาทก็3ลิตรก็คุ้มนะครับ ปั่นพริกปั่นเกลือปั่นอะไรปั่นได้หมดนะครับ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ก็ขายดี 300 กว่าบาท สายยาว 5 เมตรด้วย หม้อชาบูมาชาบูปิ้งย่างอะไรมีหมดนะครับ เครื่องสารพัดซื้อที่เรานี่สบายใจนะครับ เพราะว่าของเรามีประกันคุยง่ายมากที่ร้านเนี่ย ผมบอกตรงว่าคุยง่ายนะไม่ยกย่องตัวเองอะไรนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าของ พวกนี้ไม่อย่าไปคิดเยอะนะครับ ขายไปแล้วมันเสียก็เปลี่ยนไป ไม่ต้องมานั่งอะไรกันมากมายนะครับ อย่างพวกนี้เนี่ย อันนี้หม้อทอดไร้น้ำมัน 790 บาท ตัวนี้น่าจะเป็นของค้างสต็อก ก็ลดราคาได้อีกนะครับ เพิ่งจะเจอตะกี้เนี่ยแหละครับ นะครับ พวกนี้ก็ ที่ดักยุง อันนี้เป็น LED นะครับ อันนี้โคมไฟเปลี่ยนสีได้ เท่าไหร่ 290 บาทนะครับ ถังดับเพลิงเรายังมีเลย นี่ตัวนี้ก็ที่ดักยุง อันนี้ไฟเทคติดรถ นะครับ มีเยอะ นี่หม้อชาบูนะครับ เราก็มีกาต้มน้ำร้อนเนี่ย ถ้าสนใจก็บอกมา100 กว่าบาทก็พอแล้วอย่าไปอะไรเยอะ นี่ที่ชงกาแฟตอนนี้ผมก็มาใช้โถ600 กว่าบาท ได้ทานกาแฟสด ทานเสร็จเนี่ยไอ้เปลือกมันเอาไปขัดผิวผิวสวยด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ไฟไซเรน กันน้ำ IP67 นะครับ จะทำเป็นเล่นไป ตัวนี้มีไฟกระพริบแดงน้ำเงินด้วย ใช้เป็นโคมไฟก็ได้ ทางหลวงเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ พกพาสะดวกชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วย อันนี้หลอดไล่ยุงโอ้80 บาท ไปหาที่ไหนหลอด LED 80 บาท ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์หลอดสีขาวก็ได้ สีเหลืองก็ได้ ชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้ ชาร์จไฟบ้านก็ได้ 200 กว่าบาท สบายใจ เน่ตัวนี้ ที่สูบลมแบบเหยียบ โอ้ใช้ดีใช้ดีครับตัวนี้สไลด์200 กว่าบาท100 กว่าบาทแล้วซ้ำมั้งไม่ถึง200 เข้าท่านะครับเหยียบเหยียบเหยียบสูบลมไปเลย นะครับ มีหมดแล้วครับ บริการจัดส่งเราก็รวดเร็วทันใจนี่เพื่อนเพื่อนนักกอล์ฟเห็นแล้วก็อยากไปเล่นกอล์ฟ เยอะแยะไปหมดจะเอาสีอะไรตีลงหลุมไม่ใช้ได้โปรวองโปรวีก็มีแต่โปรวีเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยสวยเปลือกมันผิวมันนุ่มแล้วครับมันใช้ยูรีเทนชนิดนุ่มมันก็เป็นรอยเยอะหน่อย ไม้ตียุงก็มีนะครับไม้ตียุงเนี่ยรุ่นนี้ผมแนะนำเลย ตัวนี้ใช้ตั้งเป็นเครื่องดักยุงได้ด้วยไม่ใช่ว่าตียุงอย่างเดียวร้อยยุงบินเข้ามาก็เรียบร้อยเหมือนกันพวกนี้เป็นแบตลิเธียมแพงหน่อย200กว่าบาท นี่อย่างตัวนี้79 บาทตีอย่างเดียว สบายใจวัยรุ่นแมสเมิร์ดเรามีหมด นี่สินค้าหลักของเราเป็นปรินเตอร์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพวกนี้เนี่ย ท่าน เรียกใช้เราได้เลยไม่ได้ซื้อที่เราก็ปรึกษาเราได้ไม่ต้องปรึกษาแล้วครับถามวิธีการซ่อมวิธีการอะไรเราบอกหมดแล้วครับไม่ได้ตื่นเต้นอะไร นะครับท่านซ่อมปรินเตอร์ไม่เสียเงินเราก็ไม่ได้เป็นอะไร จะให้เราทำออนไลน์ TeamViewer ไปซ่อมโน้ตบุ๊กให้แล้วก็บอกมาสบายใจนะครับรู้จักกันไว้ก็เหมือนไปเล่นกอล์ฟนี้แหละครับก็รู้จักกันก็ช่วยเหลือกันไปคีย์บอร์ดเมาส์เราก็มีเนี่ย290 บาทได้ทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์แบบไร้สายด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดาฮ่านี่ครับ นี่ เมาส์นี่ของคุณเสถียรเนี่ย Neolution เนี่ยของความภูมิใจคนอุบลเลยเนี่ย ลูกหลานคนอุบลทำ Neolution มาขายดังไปทั่วประเทศ gaming นะครับอันนี้ 7.1 พี่เต่า นะครับตัวนี้ลดราคาเหลืออยู่400โหเอ้ยจากตัวละ800เหลือ400ได้ 7.1 ด้วยไฟ LED ต่างหาก นี่นัฟโวหมาป่า คุณเอก นะครับก็ใช้ดีนะครับปลั๊กไฟเรามีหมดไม่ใช่เล่นๆนะครับพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับในพวกนี้ของเพิ่งเข้าแม้เราก็มีเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถูก ถ้าท่านจะใช้ท่านบอกมาเสียแต่ค่าส่งเดี๋ยวส่งไปให้ไม่มีปัญหาเยอะแยะอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กหายกันประจำเราก็มีนะครับคอมเคิมเรามีหมดนะครับโน้ตบุ๊กไม่นี่มีอันนี้ของใหม่ นะครับโหเดี๋ยวนี้เครื่องไม่ถึงหมื่น ใช้งานได้ไหมได้สบายมากนี่ของเพิ่งเข้า หลอดโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จไฟบ้านก็ได้ไฟรถก็ไม่ใช่ไฟบ้านก็ได้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับมีรีโมทให้ด้วย นี่ครับมันก็มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในครับแล้วก็ชาร์จไฟเข้าไปเก็บกลางคืนมันก็เปิดเอง ไฟกระพริบก็ได้เป็นไฟธรรมดาก็ได้ท่านจะเอาอย่างไงนี่100 กว่าบาท นะครับเนี่ยคุ้มเลยจะตายเนี่ย100 กว่าบาท ก๊อกน้ำเอ้ยไม่ใช่ก๊อกน้ำเครื่องปั๊มน้ำไอ้ตัวนี้มันตัวเกรด A บางคนไปลงขาย80 90ของเราก็ขาย80 90แต่ของเราเนี่ยของจีนเนี่ยดูกล่องนะครับเนี่ยกล่องพิมพ์ออฟเซ็ตเนี่ยแปลว่าของเขาต้องดีตัวนี้มีรับประกันด้วยนะครับเดือนหนึ่งเสียเปลี่ยนตัว ไปซื้อตัวละ60กับซื้อตัวละ80เอาตัวละ80นะครับมันสินค้าที่มันเป็นเกี่ยวกับการกินการอะไรเอาตัวที่มันแพงหน่อยอย่างตัวนี้รับประกันให้ด้วยนะครับตัวนี้อะไรเนาะของเพิ่งเข้านะครับ อ๋อนี่รุ่นนี้ขายดีมาก นี่ ลำโพงบลูทูธหูหิ้ว ดีมากทนมากขายมาหลายรุ่นแล้วรุ่นนี้ทนสุดแล้วราคาดีมาก100 เดียว100 เดียวครับ มีไฟเทคด้านหน้าด้วย ซื้อฝากแคดดอกแคดดี้ไปสบายใจฝากคนรักฝากคนรู้จักโอ้ให้เงิน100ทิปเด็กๆเดี๋ยวนี้100ก็เอ้ยพี่ธรรมดามากแต่ถ้าพี่ให้ลำโพงไปเนี่ยมันไม่ทันเทพแล้ว กล่องทีวีดิจิตอลจะมีทำไมจะไม่มีเสาอากาศ มีหมดนะครับนี่เนี่ยทางหลวงก็ชอบ นี่ไฟฉายอันใหญ่เลยส่องไกลนะครับกันน้ำได้ด้วย ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบแบบไหนเรามีให้เลือกหมด อันนี้สปอตไลท์มีแบบเดินผ่านแล้วติดเองด้วย นะครับ มีเยอะแยะนี่ก็นี่พวกโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้พวกโซลาร์เซลล์อันนี้ชุดแบบนอนนามีพัดลมด้วยอันนี้ลดราคาอยู่700เหลือ300เนี่ย ขาแขวนทีวีเรามีหมดนี่อันนี้คอมพิวเตอร์จากไต้หวัน ไต้หวันจริงๆนะครับอันนี้รู้จักกันมานานแล้วเคยพาผมเที่ยวไต้หวันด้วย i7 3,900 ซื้อใน CPU ยังไม่ได้เลยนี่ได้ทั้งเครื่องฮาร์ดดิสก์ไปเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย All in one โถ 4,900 ไม่ถึง 5,000 มือถือจอนิดเดียวคุณหมอเขาบอกผม เครื่องนั้นต้องเป็นหมื่นยังซื้อกันเลยอย่างนี้ All in one พิมพ์งานได้ 5,000 ถูกตายนะครับโน้ตบุ๊กก็มีนี่ครับนี่ มีหมดนะครับพวกนี้ เนี่ย UPS ไม่ธรรมดานี่ อันนี้ของคุณอะไรนะที่มาบนวันนั้น หลั่นล้าหลั่นล้าจำไม่ได้ละแต่ว่าใช้ดีอยู่ครับ แล้วราคาอยู่ 1,390 เขามีบริการนอกสถานที่เลยนะ เนี่ยตัวนี้ตัว M93 โอ้โหทีวีน้อยๆดีเอง23 นิ้วเสียงก็หึมโลก นะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่ซิมได้ไอตัวนี้ก็เป็นแบบ พวกแบบอย่างเงี้ยก็มี พวกแบบถอดได้เป็นแท็บเล็ตในตัวนะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ clearance โปรเจคเตอร์ราคาธรรมดาระบบ network ก็บอกเราได้เรามีจัดการให้หมดนะครับ สายลงสายแลนเรามีทีมงานช่างแต่ถ้าอยู่ไกลกันก็ขอคำปรึกษาก็ได้ไม่มีปัญหานี่พวกไม้กอล์ฟมือสองก็มีทูอันละ400 500ตีที300หลาแต่ต้องตี2ทีนะครับถึงจะถึง เยอะแยะเนี่ยพวกเหล็กชิปเหล็กชิปเนี่ยครับโอ้โห นี่ดีก็จักแดงไททาลิสอีกพะโถ ชิกกิ๊บกุ๊ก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 ไปไม่ลงก็ใกล้อะครับก็กิฟอะครับเนี่ยอันละ100ปะโถสบายมากนี่โน้ตบุ๊กดีลูกกอล์ฟเนี่ยลูกกอล์ฟเราก็มีโปรวีเห็นไหมโปรวีมันจะออกเหลืองๆแต่ถ้าเป็นพวกเปลือกแข็งมันจะขาวอย่างเงี้ยครับ โอ้ไฮทาลิสเปลือกแข็ง190 บาทเนี่ยอันนี้ลูกใหม่200 กว่าบาทลูกใหม่แต่มัน no name ก็ถูก ซิกซันเนี่ยลดราคาเนี่ยลูกใหม่450 บาทโอ้เป็นหลอดก็ยังขายอันนี้โปรวีอันนี้ปี 2021 นะครับ ถามเซลล์ว่ามันดียังไงบอกว่าเป็นรุ่นใหม่พี่ดีตอบได้ดีมากเป็นปี 2021 นะครับอันนี้ก็โหล 2,000 ก็ไม่แพงครับแต่ผมไม่เคยใช้นะครับ มีเยอะแยะไปหมดแล้วครับพวกนี้ รองเท้ากอล์ฟค้างสต็อก นี่พวกนี้จอเนี่ยสวยเนี่ยมีกล่องเนี่ยขายเป็นของใหม่ได้แต่ไม่เคยทำหรอกครับของมือสองก็คือมือสองตัวพันกว่าบาทเนี่ยครับ โถของดีขนาดพวกนี้รับประกันเสียเปลี่ยนตัวนะครับร่มเริ่มก็ยังมี นะครับท่านจะเอายี่ห้อไม่ใช่ท่านจะเอาสีอะไรท่านบอกมานี่ตัวนี้ตัวเทพแบตเตอรี่7ชั่วโมงนะครับไอ้ตะเกียโน้ตบุ๊กของใหม่ตัวละ 9,000 แบตเตอรี่2ชั่วโมงอันนี้ของมือ2ขอออกใหม่ๆ 39,900 ขาด10 บาท 40,000 ตัวนี้แบตเตอรี่7ชั่วโมงใช้งานได้ดีอยู่เลยของ HP รุ่น 840 นะครับอย่าลืมนะครับมีอะไรท่านก็เรียกใช้บริการเราได้นะครับเรามีทีมช่างทีมอะไรพร้อมนะครับบอกได้เลย นะครับ ก็ IP Camera กล้องวงจรปิดอะไรบอกมามีหมดนะครับพวกนี้คอมเครื่องเสียอ่ะ เอ๊ะมันเป็นที่อะไรโก้ถามมาได้ไม่มีปัญหานะครับเราสบายๆนะครับลำโพงลำเพลิงก็มีนะครับแต่ลำโพงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าบรรยากาศมันไม่ได้เหมาะกับงานครื้นเครงก็ลดเรื่องลำโพงไปหน่อย นะครับแต่ว่ามีไม่มีครับผมลูกบอกลูกบอลก็ยังมีนะครับเยอะนะครับแฟลชไดรฟ์ก็มีนะครับพนักงานเราก็ขยันขันแข็งวันอาทิตย์เราก็ไม่หยุดนะครับ พวก accessory การ์ดรีดอง reader โอ้มีหมดนะครับแฟลชไดรฟ์ท่านถามมาแล้วก็ตอบไปนะครับจัดส่งให้พร้อมทีมส่งเราก็มี นะครับ สบายใจวัยรุ่นกันไปนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะ มีอะไรก็เรียกใช้ได้นะครับ โทรมาก็ได้ 0819667788 ถ้าผมไม่ได้รับก็ให้น้องๆเขารับหรือไม่ก็ add ไลน์มานะครับไลน์ add นะครับมี at ข้างหน้า @KK Super 5 K 2ตัวแล้วก็ Super แล้วก็5 KK SUPER แล้วก็เลข5นะครับ โอเคอยู่ครับผมว่าเนี่ยมีอะไรเราก็รู้จักกันไว้ท่านมีอะไรท่านก็บอกมาถ้าท่านขายรถก็บอกมาผมก็จะได้ไปซื้อรถที่ท่านมั่งถ้าท่านขายบ้านก็บอกมานะครับเราเผื่อมีใครอยากจะได้บ้าน นะครับท่านมีอะไรท่านก็บอกมาท่านขายเครื่องกรองน้ำท่านก็บอกมาเราก็ช่วยๆกันไป อยู่กันไปนะครับสังคมเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับท่านก็บอกมากระดาษโฟโต้นะครับมีหมด